คุณเคยสงสัยไหมครับ ทำไมความรักที่เคยหอมหวานเหมือนน้ำตาลในช่วงแรก จู่ๆก็กลายเป็นรสขมปี๋ภายในเวลาไม่ถึงปี มีสถิติที่น่าตกใจบอกว่า คู่รักกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์มักจะเลิกรากันในช่วงปีแรก นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ แต่มันเป็นกับดักที่เราทุกคนอาจกำลังเดินเข้าไปโดยไม่รู้ตัว วันนี้เราจะมาไขความลับนี้กันครับ ว่าอะไรที่ทำให้เราเปลี่ยนไป และถ้าเราอยากเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือ ที่เดินจับมือกันไปจนแก่เฒ่า เราต้องทำอย่างไร ในเชิงวิทยาศาสตร์ เรื่องนี้ไม่ใช่ความผิดของใครคนใดคนหนึ่งครับ แต่มันคือกลไกธรรมชาติของร่างกายเราเอง ช่วงที่เราตกหลุมรักใหม่ๆ สมองเราจะหลั่งสารความสุขออกมามหาศาลครับ ทั้งโดปามีนและออกซิโทซิน ช่วงนี้แหละครับที่เราเรียกกันว่าช่วงโปรโมชั่น สารเคมีเหล่านี้ทำหน้าที่เหมือนแว่นตาสีชมพูครับ มันจะเบลอข้อเสียของอีกฝ่ายจนหมดสิ้น เขาทำอะไรก็ดูน่ารัก เขามาสายเราก็รอได้ เขาพูดไม่เพราะเราก็มองว่าเท่ แต่ธรรมชาติกำหนดมาครับว่าสารเคมีพวกนี้จะหลั่งออกมาเต็มที่แค่ประมาณ หก เดือนถึง หนึ่ง ปีเท่านั้น เพื่อกระตุ้นให้มนุษย์จับคู่กัน พอครบกำหนดปุ๊บ แว่นตาสีชมพูหลุดออกทันที ตอนนี้แหละครับคือของจริง เราจะเริ่มเห็นถุงเท้าที่ถอดทิ้งไว้ไม่เป็นที่ เราจะเริ่มรำคาญเสียงเคี้ยวข้าว เราจะเริ่มเห็นความเอาแต่ใจที่เมื่อก่อนเรามองว่าน่ารัก นี่คือภาวะที่เรียกว่าการตื่นจากฝันครับ ซึ่งคู่รัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์รับมือกับความจริงข้อนี้ไม่ได้ เพราะคิดว่าเธอเปลี่ยนไป ทั้งที่จริงๆแล้ว เธอเป็นของเธอแบบนี้มาตั้งนานแล้วต่างหากครับ เอาละครับ เมื่อวิทยาศาสตร์บอกว่าสารเคมีหมด ใจเราก็เริ่มเป็นทุกข์ ทีนี้เรามาลองฟังในมุมของธรรมะกันบ้างนะครับ ว่าจะพาเราก้าวข้ามจุดนี้ไปได้อย่างไร หลวงปู่จันทร์ท่านเคยเปรียบเปรยเรื่องความรักไว้อย่างน่าสนใจครับ ท่านว่าคนเราส่วนใหญ่ไม่ได้รักคนตรงหน้าจริงๆหรอก แต่เรารักเงาของเขาที่เราสร้างขึ้นมาในหัวตัวเองต่างหาก เราวาดภาพไว้ว่าเขาต้องเป็นดั่งใจเรานะ เขาต้องพูดแบบนี้นะ เขาต้องดูแลเราแบบนี้นะ พอวันหนึ่งเขาขยับตัวนิดเดียวไม่ตรงกับภาพในหัวเรา ความคาดหวังนั้นมันก็หล่นทับเท้าเรา เจ็บ แล้วเราก็ไปโกรธเขา หาว่าเขาทำให้เราเจ็บ ธรรมะข้อแรกที่จะช่วยให้ผ่านปีแรกไปได้ คือการยอมรับในความไม่เที่ยง ดอกไม้บานแล้วก็โรย น้ำขึ้นแล้วก็ลง ใจคนก็เหมือนกัน วันแรกหวาน วันนี้จืด เป็นเรื่องธรรมดาที่สุดของโลก ถ้าเราเข้าใจว่าความเปลี่ยนแปลงคือเรื่องปกติ เราจะไม่ตื่นตระหนกครับ เราจะมองหน้าคู่ชีวิตของเรา แล้วบอกตัวเองว่า อ๋อ ธรรมชาติเขากำลังแสดงธรรมให้ดูอยู่ ข้อต่อมาคือ ศีลและการให้อภัย คู่ชีวิตที่จะอยู่กันรอด ไม่ใช่คู่ที่ไม่เคยทะเลาะกันนะครับ แต่เป็นคู่ที่ให้อภัยกันไว หลวงปู่ท่านสอนว่าให้มองคนรักเหมือนเพื่อนร่วมทุกข์ เขาก็มีความทุกข์ของเขา มีนิสัยแย่ๆที่แก้ไม่หายของเขา เหมือนที่เราก็มีนิสัยแย่ๆของเราเหมือนกัน เมื่อไหร่ที่เห็นข้อเสียของเขา ให้รีบย้อนกลับมาดูข้อเสียของตัวเอง แล้วเมตตาธรรมมันจะเกิดครับ ความรักที่แท้จริงไม่ใช่การมองหาคนที่สมบูรณ์แบบ แต่คือการเรียนรู้ที่จะรักคนที่ไม่สมบูรณ์แบบอย่างเข้าใจ ช่วงปีแรกคือช่วงที่เราต้องเปลี่ยนจากความหลงให้กลายเป็นความเห็นอกเห็นใจ เลิกถามว่าทำไมเธอไม่ทำให้ฉันมีความสุข แต่เปลี่ยนมาถามว่าวันนี้เราจะดูแลใจกันและกันอย่างไร ถ้าเปลี่ยนคำถามได้ชีวิตคู่ก็รอดครับ เห็นไหมครับว่าการที่คู่รักเลิกกันในปีแรก ไม่ใช่เพราะหมดรักเสมอไป แต่เป็นเพราะเราไม่เข้าใจธรรมชาติของสมอง และไม่เท่าทันความคาดหวังในใจตัวเองสำหรับใครที่กำลังรู้สึกว่าชีวิตคู่มันเริ่มจืดจาง ไม่หวือหวาเหมือนวันแรก ผมอยากให้คุณดีใจนะครับ เพราะนั่นแปลว่าของปลอมได้จบลงแล้ว และของจริงชีวิตคู่ที่แท้จริงกำลังเริ่มต้นขึ้น ลองลดความคาดหวังลงนิดหนึ่ง แล้วเพิ่มความเข้าใจเข้าไปอีกหน่อย มองหน้าเขาด้วยสายตาของความเป็นเพื่อน เพื่อนที่จะแก่เฒ่าด้วยกัน คืนนี้ลองหันไปบอกฝันดีคนข้างๆ หรือถ้าอยู่คนเดียวก็ส่งข้อความไปหาเขาด้วยความเมตตาดูนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความรักที่ร่มเย็น เป็นกัลยาณมิตรต่อกันตลอดไป ราตรีสวัสดิ์ครับ